ขอเชิญชวนท่านสาธุชนนะคะ และก็ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ มาร่วมกันทอดผ้าป่าครั้งที่สอง เพื่อปูพื้นหินแกรนิตนะคะ ต่ออายุพระมหาเจดีย์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ท่านสามารถร่วมบุญฟื้นฟูพระมหาเจดีย์ได้นะคะ ด้วยการทำบุญ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ท่านจะได้รับพระรูปเหมือนของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ชุบทองตั้งหน้ารถนะคะ ทำบุญ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ได้รับเสื้อยืดนะคะ มีสองลายนะคะ คือลายเรือพยนต์กับลายนารีบนราชสีห์โดยการวาดของท่านอาจารย์ช่วงมูลพินิจศิลปินแห่งชาติค่ะ ท่านเป็นผู้ที่ได้เขียนภาพไว้ที่หน้าบันของพระมหาเจดีย์ด้วยค่ะ